เรามาพบกันบนรถอีกครั้ง วันนี้ก็คือเป็นวันเกิดน้องๆนะฮะ เราก็เลยวางแผนออกไปพักผ่อนนอกบ้าน
Staycation ย้ายที่นอน
แบบว่า ย้ายที่นอนแล้วกัน เป็นการพาเขาออกมานอนที่โรงแรมเอง มีแค่สองคนพ่อแม่แล้วก็น้องๆสี่คนเป็นครั้งแรกนะครับ จริงๆก่อนนี้ก็อาจจะเห็นเราไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่ไปพังหลายที่นะฮะ แต่ก็ไม่มีครั้งไหนที่เราไปกันเองแบบจริงๆนะฮะ ก็จะมีคนช่วยอะไรตลอด
เอาจริงๆอันนี้เป็นโรงแรมครั้งแรกปะ
อันนี้
ก่อนหน้านี้มันเป็นที่ไปตอนเล็กๆ มันเป็นแบบเช่าบ้านใช่ไหม
อย่างตอนที่ไปเขาใหญ่ตอนนั้นก็เป็นแบบบ้าน
เป็นบ้านอ่ะ
แต่นั้นก็ยังมีคนช่วยก็มีเพื่อนคุณแม่ช่วยด้วยนะฮะน้าฝนนวีนะฮะ อันนี้ก็คือเป็นการไปกันเองแบบ จริงๆนะฮะ ก็ไม่ไกลจากบ้านหรอกโรงแรมแถวบ้านนี่แหละ เป็นการลองออกไปกันเองว่าแบบตอนนี้เขาก็รู้เรื่องกันเยอะแล้วนะฮะ พูดอะไรก็พอจะฟังกันบ้างนิดหน่อย ยังไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ที่โรงแรมเขาก็จะมีแบบเป็นห้องสำหรับเด็กด้วย เป็นแบบเหมือนห้องเด็กเล่นอะไรอย่างเงี้ย มีสระว่ายน้ำมีอะไรก็เผื่อจะได้พาน้องๆทำกิจกรรมนั่นนี่ให้เขาได้เล่นได้อะไรกันสี่คนนะครับ เป็นไงครับพี่โอบพี่เอื้อไปเที่ยวใช่ไหมครับ ไปเที่ยวไหมครับ อ๋อไปเที่ยวไปเที่ยวใช่ไหมโอ้ไปเที่ยวไปเที่ยวเลยโอ้พี่โอบแบบไปเที่ยวไหม ไปอะครับ ไปไหมครับ ไหนใครไปเที่ยวยกมือใครไปเที่ยวยกมือโอ้ยกมือยกมือ โอ้ยกมือยกมือไหนพี่ยูพาใครมาด้วยนี่ พาใครมาด้วยอันนี้ใคร
น้องชื่ออะไรลูก
น้องชื่ออะไรใช่จีบะไหมอ๋อจีบะจีบะ
ไอ้เธอถามหาน้องไอ้เธอนะไม่ได้เอาน้องไอ้เธอมาไหม
อ๋อ อ๋อเอเธอร์เอเธอร์ไปเที่ยวไหมคะลูกเอเธอร์จะหาใคร น้องชื่ออะไร อ๋อตัวใหญ่ๆ <laughs> อยู่
ดูแทรกดูพูดแทรก
อยู่ก็ตัวใหญ่ๆเลยทำไมน้ำตาไหลอย่างเงี้ยลูกร้องไห้เหรออ๋อ
ชอบ
โอ้เข้าโค้งเข้าโค้งเข้าโค้งโอ้เราพาน้องๆไปแล้วเดี๋ยวมาดูว่าเราจะควบคุมสถานการณ์ได้หรือเปล่านะฮะโอเคครับ เดี๋ยวตามไปกันครับผม ไป โอ้ดูห้อง โอ้ดูพนักงานต้อนรับ โอ้รองเท้ามันอันใหญ่ไปไหม โอ้ยนั่นไงนั่นไงเข้ามาเราก็จะเจอกับ โถงหน้าห้องนะฮะ
ลองมือลูก
อ่าก็จะมีพวกตู้เย็นมีอ่างล้าง อ่างล้างมือเหมือนเป็นครัวหน้าห้องเลยเข้ามาในห้องก็จะเป็น ส่วนของ ห้องนั่งเล่นก็จะมี โซฟาเบดให้ หนึ่งตัวนะฮะ พร้อมกับ เด็กดูทีวีอีกหนึ่งคน ออกจาก โซนนั่งเล่นไปก็จะเป็น ระเบียงห้องนะฮะ อันนี้เราก็จะอยู่ชั้นห้านะครับผม ก็จะมีคลับเฮาส์อยู่ข้างๆด้านหน้าเลย มีสระว่ายน้ำ มีห้องคิดคลับนะครับ ชอบหลาย ชอบหลาย โอ้ย มายืนดูอะไรใกล้ขนาดนี้ ไปนั่งบนโซฟาดูดีๆไป ข้ามมาหลัง ชั้นทีวีก็จะเป็นส่วนของห้องนอนนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นแบบไทสตูดิโอที่แบบ
มือเก็บ
แบ่งต่างๆเป็นสัดส่วนมากนะฮะ ตรงนี้ก็จะเห็นคลับเฮาส์ชัดเจนเลย แล้วก็ลานจอดรถตรงนี้เหมือนจะเป็นแบบตึกอยู่สามตึกนะฮะ สองตึกจะเป็นคอนโด อีกตึกหนึ่งจะเป็นเหมือนแบบเป็นโรงแรมนะครับ ภาพรวมของห้องก็คือแบบ จัดโซนต่างๆเป็นสัดเป็นส่วน เข้ามาข้างใน ก็จะเป็นส่วนแต่งตัวนะฮะ เอา เอาปิดเลยเด็กคนไหนดื้อปิดทีวี ปิดทีวีเลย ถ้าไม่นั่งดูดีปิดทีวี ไป ไปปิดทีวีเลย ถ้ามาโซนแต่งตัวก็ จะมีห้องน้ำนะ ก็ห้องน้ำมาตรฐาน มี นะโซนเปียกนะครับ เครื่องทำน้ำอุ่น อ่างล้างหน้า ห้อง ส้วมนะฮะ ก็ เป็นโรงแรมที่ จัดสรรโซนต่างๆได้แบบเป็นสัดเป็นส่วนดีนะครับ ปกติเราเข้าไปเราก็จะเจอแบบห้องน้ำด้านหน้า แล้วก็เข้าไปก็เป็นห้องนอนเลยอันนี้ แต่เขา จัดเป็นสัดส่วนเหมือนเหมือนผังของคอนโดเลยนะครับ เป็นสตูดิโอไทย แล้วก็จะต้องมาควบคุมพฤติกรรมความซนของ เด็กสี่ตัว
อย่างหนึ่งที่ไม่เคยเห็นที่แบบที่อื่น ปกติหมวกหมวกอาบน้ำมีเนาะแต่นี้มียางรัดผมให้ด้วย
อ๋อ
ปกติไม่เคยเห็นยางรัดผมเลยแบบต่อให้โรงแรมแบบห้าดาวอะ ที่เคยพักอะ ก็ไม่มียางรัดผม
มียางรัดผมให้ด้วยนะครับ มามาว้าวมากครับ ยางรัดผม อะไรอ่ะ อันนี้ทำไมมาส่องคนอาบน้ำอะฮะ มาส่องคนอาบน้ำได้ไงนี่ฮะ เออ เอา
ถ้าคนข้างนอกเปิดก็คือ
ก็เห็น โล่งๆ อ่า โอเค เดี๋ยวเราจะ ปล่อยให้น้องๆเล่นสักหน่อย เดคอเรทห้องใหม่กันสักหน่อย เพราะว่าวันนี้เป็นวันเกิดพวก น้องๆสี่คนนะครับ เราจะจัดตรงมุมนี้เป็นมุมถ่ายรูปให้ น้องๆถ่ายรูป Happy Birthday กัน ครับผม โอเค พักผ่อนตามอัธยาศัยลูกๆ อ่ะพี่ยู พี่ยูออกมาไม่ไปกดตรงนั้นเล่นนะคะลูก เอเธอร์ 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 ออกมาค่ะ ไม่สนนะคะ
มาหันมามองอีกทางหนึ่ง
เอา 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 มันมีเด็กดื้อ มันมีเด็กดื้อ เดี๋ยวนี้ตี ตีนี่ไม่ได้กลัว เหิมเกริม หัวเราะ คิดว่าหยอก โอเค วิ่งเล่นกันพลาดเลย ไป
ไม่มีหลอดลูก
โอ้เรียบร้อยแล้ว เราจัดห้องสำหรับวันเกิดน้องๆเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
เดี๋ยวป้าถือให้
อ๋อเป็นไงลูก ห้องสวยไหมอ๋อลูกโป่งเต็มเลยอ่ะ
สนใจม้าม้าอยู่
อ๋อสนใจมามามดู
เอาม้าม้าเอาไป
ดูครับ ห้องก็เป็นประมาณนี้ เอาพี่เอื้อ ไปแย่งขนมพี่ ไปนี่ ดู
เดี๋ยวไปซื้อให้ใหม่เดี๋ยวไปซื้อให้ใหม่
อ๋อแย่งขนมพี่เฉยเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอเธอร์เดี๋ยวไปซื้อใหม่นะคะ เดี๋ยวไปซื้อใหม่เอาไหมโอ้โอ้โอ้หลงอะไรเหรอเดี๋ยวไปซื้อใหม่นะคะลูก โอเคไหมเดี๋ยวไปซื้อใหม่เนาะ โอเคไหมโอเคนะ ลูกโป่งนี้ก็ป๊าป๊าซื้อมาจาก Lazada นะฮะ ร้อยห้าสิบบาท พร้อมกับบริการเป่าเองด้วยมือ <laughs> เป่าเมื่อกี้นี่เลย ก่อนจัดห้อง เดี๋ยวเราก็จะตั้งเอาไว้อย่างนี้ก่อน เดี๋ยวเอาไว้ถ่ายรูปกับน้องๆนะครับ ก็ได้เป็นมุมถ่ายรูปสวยๆ
นะลูก
ถ้าใครสนใจก็ลองไปดูใน Lazada ได้นะครับผมนะซนอ้าวถึงเวลาซนทำอะไรครับพี่โอบจะสูบลูกโป่งเหรอพี่โอบสูบลูกโป่งเหรอสูบโป่งไหมอ๋ออันนี้พี่โอบเป็นคนสูบใช่ไหมครับอ๋ออันนี้พี่โอบเป็นคนสูบเลยเหรอพี่โอบสูบลูกโป่งเลยเหรอโอ้
เดี๋ยวแค่มือแค่มาล้างมือก่อนไหมเร็วล้างจมูกได้ไหมโอ้โหก่อนล้างจมูกนะ
โอเคครับผมก็อย่างที่บอกไปนะฮะว่าที่โรงแรมนี้มีแบบเป็นห้องให้เด็กเล่นด้วยนะครับผมเราก็เลยพาน้องๆมาที่นี่กันแล้วนะครับโอ้นี่มันห้องเด็กเล่นเลยของเล่นเต็มไปหมดเลย
โอ้พี่อยู่ไปด้วยแล้วน่ะ
โอ้โอ้โอ้ดูดูดู
อย่าอายุลงมาเลยลูก
เด็กซน อ่ะพี่ลงไปลูก
ได้ไหมนะ
ไปเอ้ยเออมีหยุดมีหยุดมีหยุดเล็กน้อย
พี่ไปเลย
มีเบรกด้วยโอ้เล่นสไลเดอร์เลยฮะโอ้นอนเลยอ๋ออ่ะค่อยๆปีนขึ้นครับพี่โอ สไลเดอร์นี้มันสูงอยู่นะเนี่ย อ้าว อันนี้พ่อค้าพ่อค้าโรตีทำอะไรพี่เอื้อ โอ้เอา เอาไปไหน โรตีจ้าโรตีจ้า กินโรตีไหมจ้าเอางูเอาซุกซุกซุกเอาจะขายตรงไหนอะพี่เอื้อสวยดีนะไฟเป็นแบบ หลอดไฟเป็นรูปก้อนเมฆ โคตรเก๋อันนี้พี่โอบทำอะไรลูก ทำกับข้าวเหรอ อ๋อ พี่โอบทำกับข้าว อ๋อเอาเอาเวฟเอา อันนี้ทำอะไรล้างจาน อ่ะเปิดน้ำเปิดน้ำจอกจอกจอกเออ เอาช่วยกันเอา อันนี้เป็น ชายหนึ่งหญิงสองหมีเกี๊ยวไหนดูหน่อย โอ้ไม่ดึงเลยแมสลงลูกไม่ดึงแมสลงใส่ไว้นะคะก็เป็นแบบว่าเป็นสเปซที่ดีนะฮะ เป็นแอเรียที่แบบไม่ให้เด็กๆได้เล่นสนุกเลย พวกของเล่นของอะไรก็แบบครบ มีตัวต่อแบบโอ้โหตัวต่อยักษ์เหมือนเหมือนอยู่ที่เราไปเล่นประจำเลย อ๋ออ่าเอเธอร์ปีนไหม เธอเล่นไรเดอร์เปล่า อ๋อเปิดเข้าบ้าน เข้าบ้านไหม ไอเธอเข้าไปในบ้านไป อ่าไม่เข้าเหรอ เอาเล่นตัวต่อดีกว่าโอ้ตัวต่อยักษ์ ตัวต่อยักษ์โอ้เอา เอาขนมาเอาฟ้าช่วย ทีนี้พังก็ออก อ่ะเอามา อ่ะพี่อบเอามานี่มาเล่นตรงนี้ อ่ะพี่อบเอามาเล่นตรงนี้ครับ นี่พี่อบเอามาเล่นตรงนี้นี่เห็นไหม โอ้โอ้เอา เอามาแต่พอเหมาะพอดีนะลูกนะ ไม่เอามาเยอะนะครับ อ่า โอ้ โอ้เอาพี่ยูต่อให้แล้วเอา โอ้มันทำไมมันไม่ค่อยแน่นเลยเออเอา เออเอออ๋อมันเป็นบล็อกไม้หมดเลยเนี่ยไม่ใช่แบบพลาสติกเป็นเรื่องเป็นราวอยู่นะของดีอยู่นะเนี่ย เออไม่เอาแมสลงค่ะพี่เอเธอร์ ใส่แมสไว้ค่ะ ใส่แมสไว้ดีๆใส่แมสไว้ดีๆลูกเออเก่งค่ะเก่งโอเคครับเราก็จะปล่อยให้น้องๆได้เล่นตามอัธยาศัยไป สักหน่อย แล้วเดี๋ยวค่อยเข้าพัก พาเขาไปทานข้าวแล้วก็ไปพักผ่อนนะครับ โอเค อ้าวพี่ยู landing พี่ยู landing ไป ไปเลยพี่ยูไป ไปเลยค่ะอ่ะไปเร็ว เก่งๆ ไปเลยวู้วู้ว้าวครับตอนนี้ก็เย็นแล้วเราก็เลยออกมาหาอะไรทาน ก็มากันที่ร้านอาหารริมบึงหนองโคตรนะครับเอาจริงๆถ้าเกิดว่าแบบใครมาตามพวกรีวิวพวกอะไรร้านนี้น่าจะติดโผรีวิวนะ เพราะว่าในร้านนี้จะสวยมากแล้วแบบวิวหน้าร้านจะสวยมากเช่นกันเพราะว่าติดกับบึงแล้วก็บรรยากาศจะดีมากเลย แล้วก็พาน้องๆมาทานข้าวที่นี่นะฮะดูนะโอ้โอ้เอาเอาแขกผู้มีเกียรติ แขกผู้มีเกียรตินั่งประจำโต๊ะกันหมดแล้วนะฮะ อันนี้เราก็คือต้องได้จองเป็นห้อง private room ไว้ เพราะว่าไม่ไหวนะฮะ ถ้าเกิดว่าออกไปอยู่ข้างนอก ก็เลยต้องให้อยู่ในห้องอย่างนี้ดีกว่า เวลาเขาแบบอยากจะวิ่งเล่น อยากจะอะไรเขาก็ได้ออกไปวิ่งเล่นได้ อันนี้ร้านก็แบบว่า <laughs> มีเก้าอี้เด็กแบบจำกัดมากเลย ก็เลยให้นั่งเก้าอี้ผู้ใหญ่ไปพลางก่อนนะครับ ไหนพี่อบพี่อบไปกินอะไรครับ พี่อบไปกินอะไรอะปังเหรอ จะกินแต่ปังเลยเหรอ ไม่เอาอย่างอื่นเหรอลูก เลยมีชุดจานคุณหนูให้เด็กน้อยไปพร้อมกับของกินเล่นที่เราเอามากันเองนะฮะคือโดโซะนะครับอ่าดูจานเด็กน้อยและโดโซะของเขา อร่อยไหมลูก อ๋อ อร่อย อร่อย โอ้ ดูซิเด็กน้อย เด็กน้อยพยายามกินโดโซะในจานเด็กน้อยอีกทีหนึ่งอ่ะพี่ยูเอาขามาข้างหน้าสิลูกอึ๊บเอาขามาข้างหน้าเหมือนพี่โอบนะเออ นั่งดีๆ ดูซิเด็กอยากร่วมโต๊ะอาหาร เก้าอี้เด็กก็มีไม่พอนะครับ เก้าอี้อาพาโมเราก็มีนะฮะ แต่ว่าแบบจะให้เอามาใช้แล้วก็ ครั้งเดียวกลับมันก็ไม่ไหว ให้ให้เขามาอย่างนี้ดีกว่า เพราะบางทีเขานั่งประเดี๋ยวประดาวไม่ทันได้อะไรเขาก็เบื่อแล้ว เขาก็อยากวิ่งแล้ว ดูซิเป็นการมากินข้าวที่ private สุดๆ เด็กร่วมโต๊ะสี่ตัวพากินอะไรไม่รู้ อ่ะเดี๋ยวรอกับข้าวมาดูซิเด็กจะกินอะไรได้มั่งเนี่ย กินอะไรได้กับเขามั่งเนี่ย สั่งข้าวผัดเอาไว้แล้ว เดี๋ยวกินข้าวผัดกันเนาะ โอเคไหมครับผม กับข้าวก็มาแล้วเรียบร้อยฮะ นี่ก็กำลังโซยกำลังโซยโอ้เฟรนช์ฟรายมาแล้วพี่อบเฟรนช์ฟรายมาแล้ว ได้เอาทำเป็นอาหารใหญ่อ่ะพี่ยูกินข้าวหน่อยสิลูก กินแต่น้ำอันนี้นะ ไม่กินแต่น้ำนะครับพี่ยูกินข้าวด้วยลูกหมดแล้วนะโอ้นี่ก็หมดแล้ว กินเกลี้ยง กินเกลี้ยง เกลี้ยงเลยนะ เอื้อนะนะโอเคครับผม อืม ครับมาม่าไปเอาเสื้อมาเปลี่ยนนะฮะเพราะว่า
แต่ที่ทำนานะ
เด็กชายผมคือ ไปดำน้ำมาดำน้ำมากินเละกินเทะหมด เอาอีกเหรอจะเอาน้ำอีกเหรอหนูกินแต่น้ำมาลูกกินข้าวด้วยอ่ะพี่อยู่กินข้าวก่อนเดี๋ยวป้าเทน้ำให้ กินข้าวหน่อยลูก ไม่เอาเหรอ มันอร่อยจะตายลูกไม่กินอ่ะ โอ้โอ้เอา เอากินแต่น้ำ ไหนพี่เธอคะอร่อยไหมลูก อร่อยไหมฮะ อร่อยไหมฮะ
เปื่อนแล้ว
โอ้ โอ้เอาอึ๊บ อึ๊บโอ้วาง
เปียกไหมเปียกไหม
อ่ากินครึ่ง
เปียกไหม ไม่เป็นไรกินไปก่อนเดี๋ยวมันเปียกทีเดียว
โอ้กินครึ่งหล่นครึ่งนะครับ พี่เออก็กินเยอะนะฮะกินหมดเกลี้ยงเลยพี่เออเก่งๆครับเก่งๆโอ้กินเก่งนะพี่เออนะ กินเก่งไหม
อ่ะกินอีกอ่ะ
อืมอ่ะ เราก็จะปล่อยให้น้องได้ทานข้าวตามอัธยาศัยนะครับ
โอ้ยอะไรไปใส่
<laughs>
กินดีๆ
โอ้ยเด็กแก้ผ้ากินข้าวโอ้ย
เปียกเลย
โอ้ย
เสื้อไม่พอตัวเดียว
โอ้ย อ่ะปล่อยให้น้องๆทานข้าวไปครับ อ่า โอเค เดี๋ยวทานข้าวกันเสร็จก็กลับห้องนอนกันแล้ววันนี้ อืม ผมก็เป็นประมาณนี้ อันนี้ก็เรามาถ่ายกันตอนที่แบบใกล้จะปีใหม่แล้วนะฮะ ในช่วงนี้เป็นวันเกิดน้องนั่นก็เป็นช่วงต้นปี แต่ว่าเราก็มาอัดตรงนี้เป็นท้ายคลิปเพื่อที่จะขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามกันจนถึงตอนนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่แบบคอยมาคอมเมนต์คอยมาอะไรถึงแบบไม่มากแต่เราก็ดีใจมากๆนะที่ยังมีคนติดตามเราอยู่นะครับ ก็ใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วก็อยากให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงนะฮะ แล้วก็ใช้ชีวิตกันแฮปปี้มีความสุขตลอดช่วงปีใหม่นี้นะฮะ อะไรที่แบบไม่ดีไม่ดีผ่านไปแล้วเราก็ทิ้งไปกับปีเก่าไปปีใหม่แล้วก็เริ่มกันใหม่นะครับผมส่วนน้องๆ เราก็ยังติดตามดูเขาเติบโตเรื่อยๆนะฮะผ่านปีใหม่ไปเขาก็โตขึ้นอีกปีหนึ่งก็ได้เห็นได้คอยดูแล้วก็มีความสุขไปกับทุกวันนะครับผมยังไงก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้เราต่อไปด้วยนะครับ เราก็จะเอาเรื่องนั้นเรื่องนี้เราไปที่ไหนเราก็จะมาเล่าให้ฟังมาทำคลิปให้ได้ชมกันนะครับผมช่วยกันติดตามดูการเจริญเติบโตของน้องๆ พัฒนาการเขาต่อไปเรื่อยๆด้วยกันนะครับ โอเค ถ้าชอบคลิปเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ปีใหม่คลิปใหม่ ปีหน้าเจอกันครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายมาม่าบ๊ายบาย
บ๊ายบายเพิ่งตื่น
<laughs> เจอกันใหม่ครับผม
สวยไหม